เฮ้ย House of the Dragon Season 2 มาแล้วว่า
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เออทำ Content อะไรดีวะ
ไม่ทำได้ไหมอ่ะ
เอาทำดิ
ไม่ทำดูเลยกันนะ
เอาเฮ้ยทำหน่อยดิ
ไม่รู้ดูแล้ว อย่างวะเนี่ย
เจ้าคิดว่าการขึ้นครองราชย์ของเอกอนมันสมควรแล้วเหรอ
แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าหญิงเรนีร่าเหมาะสมกับการครองบัลลังก์เหล็กจริงเหรอ
ข้าไม่ใช่พวกตบัดสัตว์ ที่จะพูดอะไรไปแล้วจะเปลี่ยนใจ
โอ๊ยแรงมากคุณนะลดเกิน
แต่กษัตริย์เอกอนถูกแต่งตั้งโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วหากเจ้าเข้าร่วมสภาธรรม เจ้าคือกบฏ
ยังไงสงครามก็ต้องเกิด เพราะการตุยของรูเซริสที่เกิดขึ้นโดยฝั่งเจ้า พวกเรา จะแก้แค้น